สวัสดีครับผม ผมกล้าป่าแตก วันนี้ก็เพิ่งได้ตอกไต่ติวนะครับ ของน้าบุญยืนนะบุญยืนควรคำนวณ เซียนตอกชื่อดังครับของวงการสัตว์เรียกหนูนานะครับผม หลายท่านรู้จักกันอย่างดีนะครับน้าบุญยืนควรคำนวณ ตัวนี้เป็นไต่ติวตัว ใหม่ล่าสุดนะครับผมสั่งมาแบบ ให้มันแข็งหน่อยผมชอบเคาะนะครับ นี่ก็ได้รับเกียรติจากน้าแกให้เอาตอกมาทดสอบนะครับ ตอกไต่ติวตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวก็จะบุกป่าอ้อยนี้แหละ เดี๋ยวก็มาลุ้นพร้อมกันเลยว่า มาไม่มานะครับ ครับก็เมื่อกี้ ที่ยิงไปฮะ คาที่ ผมตัวไม่ใหญ่ครับ แต่เป็นการประเดิมตอก โอเคครับผม ถือว่ามาครับ ตัวแรกของตอกอันนี้ เดี๋ยวผมเอาเลือดจุ่มเลย เจิมเรียบร้อยครับ เจิมเรียบร้อยครับผมตัวนี้ ดูคลิปต่อไปครับ แล้วก็ผลงานเทสต่อครับ ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งครับผม ก็ได้มาครับ3 4 5 6 ตัวครับ ตอกไต่ติวรุ่นใหม่ล่าสุดของน้าบุญยืนควรคำนวณครับผม ที่ ส่งมาให้ผมเทสนะครับ ก็6 ตัว 4 ทุ่มครึ่งครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ นี่ครับฝ่ามือผม แขนก็ได้ครับ นี่ตัวนี้ครับ เต็มมือเต็มไม้ครับตอนนี้ก็เล็กหน่อย อยู่ในป่าอ้อยผมไม่เห็นว่ามันตัวเล็กตัวใหญ่วิ่งตะโคมมันก็ยิงเลย ตัวเล็กนี่มีคลิปนะครับ คลิปตัวแรกเลยที่ผมเจิมตอกนะฮะ ตัวเล็กนี่เดี๋ยวตัวที่ทำคลิปนะครับ ก็มันมา ใต้ปลายอ้อยผมก็ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่นะ นี่ครับ รอยฉีกสวนนะแผลใหญ่ครับแต่ละตัว ก็ หลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะ กล้าป่าแตกยิงหนูบางตัวทำไมดูเหมือนไม่มีเลือดนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ ลูกปืนผมนะครับ นี่4 มิลนะครับผม ลูกปืนผม4 มิลนะครับ เล็กมาก ถ้าหนูอ้วนมันก็แผลก็ไม่มีอยู่แล้วครับ อันนี้ให้ดูปืน ปืนผมเป็นปืนยิงปลานะครับ ผมประยุกต์ปืนยิงปลามา ผมเอามายิงหนูผมว่ามันแรงดีผมชอบนะครับ นี่ไงปืนยิงปลา แค่เปลี่ยนปีกตัวหน้าให้มันสั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยไกกล่องปืนยิงปลาครับ เนี่ยลูกปืนผม4 มิลนะ ก็เล็กกว่าบุหรี่นะครับลูกปืนผม หนูบางตัวมันดูเหมือนเลยดูเหมือนไม่มีเลือดนะครับ ถ้าแบบ เข้าไม่อันนั้นจริงๆก็มันจุกนะครับ เลือดไม่มีอยู่แล้ว ครับผม ใครสนใจตอกเรียกหนูนะครับ ไม่ต้อง เหนื่อยครับไม่ต้องมาเหนื่อยเดินหานะครับ สั่นให้มันเข้ามาหาถึงหน้าแข้งนะครับผม ถึงขาถึงเท้ากันเลย ติดต่อนะครับ Facebook นะบุญยืนควรคำนวณนะครับ หรือก็ติดต่อที่ผมก็ได้ครับแอด Facebook ผมกล้าป่าแตกก็ได้ครับ ก็สั่งผ่านผมก็ได้ครับ ผมอยู่ด้วยกันทีมงานเดียวกันครับ ครับในต่อตัวนี้เป็นไต่ติวตัว พิเศษนะครับ ผมสั่งแข็งหน่อย ผมชอบกระแทก ฟังเสียงครับ หรือใครชอบตอกธรรมดาหรือตอกติวครับ มีนะครับ ติวบาง ติวแบบไหนก็คุยกันนะก็ได้นะครับผม ตอกธรรมดาสตาร์ทที่350 บาทนะครับ ถ้าเป็นติวไต่ติวก็ คุยกันเอาครับ คุยกันน้าเขา อย่างตัวนี้ตัวที่ผมใช้นี่ก็ ราคา400 บาทครับ ถ้าอยากได้แบบผมหรือว่าจะเอาอันนี้เลยก็ได้ครับผม ติดต่อที่ผมได้เลยครับ แอดเฟซบุ๊กกล้าป่าแตกได้เลยครับ ใครจะเอาอันนี้ก็ได้นี่ผมเจอมาแล้ว ครับเอาหัวจิ้มหนูไปแล้วตอนยิงตัวแรกนะ สนใจก็ ติดต่อได้เลยครับผม